สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่โรงแรมชัยคณาธานี เขตเทศบาลเมืองพัทลุงนะครับ จะมีการประชุมเสวนาเรื่องอะไรติดตามผมมานะครับ
อาจารย์อภัยคงมานนท์ สวัสดีครับ บอกลาความจน เตียนเวทเนอร์ท่านประธานคนโต ท่านคือซีอีโอบริษัทช็อปวิธีดอกเตอร์มนคนสวยอิจาดูสีเชิญชวนน้องพี่เป็นเศรษฐีทั่วไทย โซเชียลคอมเมิร์ซผู้เชี่ยวชาญดอกเตอร์เล็กเรื่องแพลตฟอร์มทั้งเจ็ดเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีช็อปวิธีเปิดใจออกตกเหนือใต้สุขสบายทั่วกัน มาดามพิธาผู้นำล้ำเลิศให้โซเชียลคอมเมิร์ซ เอ ไอ เป็นเลขาแพลตฟอร์มสร้างไทยมีรายได้เข้ามาช็อปวิธีล้ำหน้าด้วยระบบ เอ ไอ